สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan Channel สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยแดงอินโดเนาะจ้ะพี่น้อง กล้วยแดงอินโดเพาะเนื้อเยื่อจ้ะ Jirawan ซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ในราคา 290 บาทจ้ะ Jirawan ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแดงอินโดแท้หรือบ่แท้เนาะจ้ะ แต่เพจเขาก็รับประกันว่าของแท้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็จั่งค่อยมาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิแม่นของแท้หรือบ่แท้เนาะค่ะ จ้าเดี๋ยว Jirawan สิแนบเพจเพจนั้นให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเพจนั้นชื่ออิหยังเนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งคือ Jirawan อยากทดลองเบิ่งก็ไปสั่งซื้อได้เพจนั้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว Jirawan สิลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าชื่อเพจเพจอิหยังเนาะค่ะ ต้นนี้ Jirawan ซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ Jirawan อบจ้ะ เพิ่งเอาออกมาจากตู้อบค่ะพี่น้อง ราคาถูกแรงเนาะพี่น้องเนาะ290 บาทจ้ะก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้องเพจนี้เด้อค่ะ